ไม่ค่อยหลับว่ะ นอนไป ตอนเช้าหนึ่งครั้งสองแล้วก็ตอนเย็นครั้งหนึ่งไม่ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่
แล้วทำอะไรวะทั้งวัน
ร้องเพลง vocalize จำเนื้ออะไรอย่างเงี้ยวนไปอยู่อย่างนั้นนะจนแบบ จนนวดจนแบบ รู้สึกปวดหลังเพราะว่าช้ำอะ
นวดเครื่องนวดนะ
นวดนวดจนมันแบบนวดเยอะอะ
มันช้ำมาก
นวดแบบสี่ห้าชั่วโมงนอนไปอย่างนั้นอะ บ้าหรือเปล่าโอ้ กูมองก็แบบเข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็นกฎลูกมันเป็นกฎที่ลูกอะแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหไม่ใช่เลยอะ
กินบ่อยมากเนี่ย
อันนี้อะไร eye care เหรอ
Watch me
Watch me I care
แต่คือกินแล้วขี้เลย
ก็ดูไปเรื่อยๆหยิบมาไม่เคยกินไม่เคยแทบไม่
มันมีสีเขียวที่ขับถ่ายดีอะเขาไม่เอาเข้ามาให้เรา
ไฟเบอร์ มันดีมากเลยนะเคยเคยกินอยู่ช่วงหนึ่ง
เพื่อนเรากินแล้วบอกว่าดีมาก
กินทุกวันเลยกินตอนเช้าอ่ะ
ยังไม่เคยกิน เพิ่งมาเคยกินพักนี้เลยพี่
ตอนเที่ยงแบบซัดโอ้โหแล้ว
ปกติมันกินสีม่วงอะมันยังไม่เคยกินสีอื่นมันอยู่ในบ้านกินทุกสี แล้วว่าสีม่วงอร่อยมันมีองุ่นอะ
แล้วแต่เพราะสีม่วงมัน ก็อร่อยนะแต่มัน
มันช่วยเรื่องอะไรนะสีม่วงหน้าเด็กปะ
ตาปะเบอร์รี่พวกเบอร์รี่ปะ
อันเนี้ย eye care อันเนี้ยตา
เออ
อันนู้นมันเป็นเบเบ้อะไม่รู้อะ
มันเออในหน้าเด็กปะให้อย่างมันเบเบ้จำได้จำได้ว่ามันเป็นขีดมันเขียนว่าเบเบ้ อืมเป็นนักร้องไม่ใช่ ชอบนะชอบ
สวยมากเลยอะ
ชอบพี่เบเบ้มากเลยนะครับผม
เขาห้ามสื่อสารคนนอกเดี๋ยวตีตายเลยต้องบอกกับเราต้องบอกเรา
ชอบชอบ บอกความรู้สึกได้แต่ไม่ไม่ถึงแบบ
เขาสามสิบแล้ว
อะไรนะ
ไม่ได้บอก
เขาอายุเยอะยัง
ไม่นิดเดียว
ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็คือแบบ
ยี่สิบกลางๆไม่ถึงนะ
ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้สิบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ย
เป็นรุ่นพี่เรานิดเดียวปะหรือรุ่นพี่เรา
เคยเจอที่ครั้งหนึ่งอ่ะเขาไปถ่ายละครอ่ะ หน้าสวยแบบสวยมากอะ ตาโตจมูกโด่งแบบเออน่ารัก
พวกเน็ตไอดอลทั้งหลายเลย
อืมน่ารักมากอ๋อชอบเน็ตไอดอลไงคิวเขาจะเป็นพวกที่แบบชอบพวกเน็ตไอดอลไอดอลใช่ป่ะใช่
ทางใครเน็ตไอดอล
เดี๋ยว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 
ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เออเอาจริง
แล้วแต่ครับผม
คุณคิดเหมือนฉันหรือเปล่า
ๆยังอีก ไม่แต่ตอนแรกไม่รู้นะว่า
อันนี้
ไม่ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเน็ตไอดอลคือ
ใครอ่ะ
ใครล่ะ
พูดถึงใครล่ะเอา
ใครล่ะ
ใครล่ะ
พูดถึงใครคิวพูดถึงใครล่ะคุณพูดถึงใครล่ะ
ใครล่ะพูดถึงใครอ่ะ ตอนแรกไม่รู้นี่พูดถึงใครล่ะ
เราก็ไม่รู้
คุณพูดถึงใคร
หน้าแดงอีกแล้ว
โอ
คุณพูดถึงใครคุณพูดเลย
้
คุณต้องชัดเจนสิคุณ คุณอย่าทำให้เขาคลุมเครือ
ใช่ ก็น้องเขาไง
ใครครับ
ครับผม
ใครครับ ระบุครับผม
บ้านเรามีเด็กไอดอลกี่คนครับผม
ตกลงยังไงเนี่ยทุกวันนี้คือยังไงเนี่ย
บ้านบ้านเราใครวะบ้านเราใครวะ
บ้านไหนวะ
หมวยเหรอ
พี่ภูมิไง
หมวยอ๋อ
เออพี่ภูเขาก็หมื่นเจ็ดนะ
พี่ภูมิไงยอดฟอลตั้งเยอะเออหมื่นเจ็ด
แต่ไม่ใช่เน็ตไอดอลใครวะพี่ภูมิไม่ใช่เน็ตไอดอลแล้วใครวะ
นั่น
น้องมูก็ไม่ใช่นะน้องมูก็ไม่ใช่เน็ตไอดอลหมวยลี่ก็ไม่ใช่
ยังอีก
จักรจันทร์แน่เลยว่ะคิว
จักรจันทร์ก็ไม่ใช่
อาจจะเป็นป้าแจ๋ว
เล่นอีก
ใครอ่ะ
หนูขอขอขอโทษไปนะที่นี่
ป้าแจ๋วเป็นเน็ตไอดอลใช่ไหมครับผม
เราเราว่าเขาดูอยู่ตลอดอะ
ยังเอง ก็ดูแหละเขาว่าเขาก็ดูเขาก็เขาก็เหมือนแบบเหมือนดูลูกๆเล่นกันในบ้านอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ป้าแจ๋วดี
ก็อาจจะแต่เขาอาจจะไม่ว่างบ้างบางทีเขาคงไม่ดูตลอดอ่ะเขาคงทำอย่างอื่นแต่แบบอาจจะแบบนึกถึงก็ดูนึกถึงก็ดูอะไร
คือเปิดมาเห็นปูนปุ๊บเปลี่ยน <laughs> คือมันเป็นความทรงจำที่มัน
เธออย่าทำให้เรารู้สึกผิดอีกได้ปะเราเหนื่อย
คือคือคือ คือจะเขาเรียกว่าดีก็ดีแต่ไม่ดีก็ไม่ดีอะ แต่เป็นวันที่ออกคืออะไรวะคือ
เออ
คือมันไม่ใช่เรื่องวะ
จริงๆตอนแรกจะพูดเรื่องนี้
เออก็ใช่ไงอ๋อ
ตอนแรกนั่งนึกอยู่จะพูดเรื่องนี้แต่แบบ
อ๋อ อ๋อ ไม่เอาดีกว่าใช่
อืมเดี๋ยวมันคิดอีกไง มันจะกลับไปคิดอีกแล้วแบบเราก็เข้าเราเราเชื่อว่าเขาเข้าใจเราแล้วเว้ย
เราเชื่อว่าเขาไม่เข้าใจ
เราเรา
เราเชื่อว่าเขาไม่เข้าใจ
เราเชื่อว่าเขาเข้าใจเราแล้วเว้ยเพราะวันนั้นที่เราคุยกับครูใหญ่เขาก็พูดถ้าถ้าเขาถ้ากล้องมาจับที่เรานะ หรือแบบเอาจริง
พูดว่า
เขาพูดว่าแบบว่าครูใหญ่ก็ถามว่าแบบวันนั้นเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เอาเหรอเขารู้กันเลยเหรอ
คุยคุยเออ
นอนร้องห่มร้องไห้
จริงเหรอเอาขนาดนั้นเลย
อืม
เราร้องไห้เลยเหรอเคล
โอ้โหไม่แบบมันเสียใจ
ใช่เหรอ คือร้องเพราะรู้สึกผิดเหรอหรือว่าอะไร
ร้องมันไม่อยากให้เขาออกแค่นั้นแหละร้องแบบเออรู้สึก
อืมแล้วถ้าเอ็มออกอ่ะ
ก็ดีใจด้วย
ถ้าเอ็มออกก็
คิว
ก็ก็ยังอีกยังอีก
ก็โอเคอ่ะก็ดีอ่ะ
ไม่ใช่มันมันไม่เหมือนกันคือแบบว่ามันมันมันด้วยแบบออกไปแล้วแบบมัน
ทำไมไม่เหมือนกันวะ
เออ
ความรู้สึกมันคนละอย่างกันเหรอ
ใช่ป่ะคิว เออ
อ่ะสมมติแบบมันมันสมมติเอ็มออกไม่ได้นะ มันแบบอะไรลองคิดแบบคือมันมันมีเรื่องที่จะคุยกันแล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องเคลียร์กันแต่ไม่ได้เคลียร์นี่หรอวะแล้วไม่มีโอกาสได้เคลียร์
ก็เดี๋ยวออกไปก็ค่อยคุยกันดิ
นอนร้องนอนร้องผมร้องไห้คือแบบ
กี่เดือนอะ ไม่ใช่ที่ร้อง
เกือบ อยากให้เห็นภาพเลย แบบฮือๆแล้วแบบฮือเลยหนักเลยคิวหันมามอง
หนักกว่าคิวป่ะหนักกว่าคิวหนักกว่าคิวป่ะ
พี่ไหวปะ คิวไม่ได้ร้องคิวคิวกับหมวยคิวไม่คิวคิว
คิวซึม
ซึมซึมเซ็งเซ็ง
แค่แบบ อืม คิวไม่อยากให้ออกแค่นั้นแหละ
เออ
อืมคือเราร้องเรานอนไม่หลับเราร้องไห้เรานอนมันนอนไม่หลับอ่ะมันนอนไม่หลับมันพยายามนอนก็นอนไม่หลับ
คือมันเป็นวันนั้นด้วยเว้ยมันเป็นวันที่เราบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปคุยเดี๋ยวคุยวันอาทิตย์นะ
เออ
เดี๋ยวคุยวันอาทิตย์นะ
เป็นไงล่ะ
เราเราก็แบบเราก็สึกเว้ยแล้วแบบ
เอ็มเอ็มเป็นคนพูดใช่ไหมค่อยคุยอ่ะ
แล้วแบบคือทุก
เออเอ็มเป็นคนเอ็มเป็นคน
นั่นไงนั่นไง
ทุกอย่างมัน
เอ็มเป็นคนบอกปูว่าปูนอย่าพึ่งวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบ ใช่ ไม่แต่เราไม่โทษใครเลยนะคือจริงๆคือมันจะเป็นที่เราเองด้วยเพราะว่าเรา
ชัดเลยชัดเลยโอ้ ตอนนี้เราแบบใครอยากพูดอะไรพูดพูดเดี๋ยวนี้
เราเลือกเชื่อคนอื่นไงแบบนี่แบบว่าเราจริงๆเราโทษ
ไม่แต่มันก็ไม่ใช่เวลาปะวะแกเข้าใจมันคือเขาไม่ได้เขาทำอย่างอื่นอยู่เขาคิดอย่างอื่นอยู่แล้วแกจะเข้าไปคุยเรื่องส่วนตัวมันไม่ใช่ปะวะ
เออมัน เขาก็ เออ ใช่ใช่ ก็ไม่อยากแบบเออไงก็เลยแบบเออโอเคแบบหลายคนก็พูดแบบว่าเออวันอาทิตย์ค่อยคุย
ชัดเลยปุ๊บ
แล้วแบบมันมันเป็นอารมณ์ที่แบบเราจำ moment นั้นได้หมดเลยว่าแบบพอประกาศวีปุ๊บ
อึ้งนะครับผม
สมองไม่คิดอะไรเลย
เออ
โล่ง
แบงค์แบงค์
มันแบงค์แบบ
เหมือนไอคิวอะเหมือนไอคิวแบงแบง
ไม่ร้องไห้เลยตอนแรกอะเค
จะร้องไห้ก็ร้องไม่ออกนะตอนแรกอะ
เออ
พอปุ๊บ
คนอื่นไปหมดแล้วอะเหลืออีกปูน
เออยืนอยู่แบบ แล้วก็ นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแบบยังคิดอยู่เลยเรื่องจริงเหรอแล้วเข้าไปปุ๊บก็แบบโหแล้วร้องร้องเยอะมากไม่เคยร้องไห้หมูมัน พอมันตุ้มมันคิดได้นะแบบว่าอ้าวอ๋อเมื่อกี้กูต้องร้องไห้นี่อะไรเงี้ย เออเมื่อกี้เราต้องร้องไห้แบบปุ๊บแล้วแบบโอ้โหแล้วแบบนึกออกว่าคือไม่ได้คุยกันอะเพราะตรงนั้นทุกคนล้อหมดแล้วอะเราอยู่มุมนอกแล้วอะมันคุยไม่ได้แล้วอะ
มันเออมันคุยไม่ได้
ก็ได้แค่มองหน้ากันเนี่ยแล้วเขาก็แบบเขาก็มองแต่แบบ แล้วมันจะ moment ตอนที่ เขาเดินไปถือกระเป๋าอะ แล้วเขาหันมาหาเราเว้ย แล้วเขาก็เดินไปแบบเหมือนกับเราเรากอดกอดกอดอย่างงี้ใช่ป่ะ ทำอะไรไม่ถูก แบบไม่รู้จะคุยจะพูดจะแบบจะโบกมือจะอะไรคืออยากโบกมือมากแต่มือมันติดอยู่อย่างเงี้ยมันโบกไม่ได้อะเคยเป็นว่าแบบเหมือนเหมือนสตันอะเหมือนแบบมันติด
ไม่เคยว่ะมาบอกมาบอก
แบบแล้วเขาก็แบบ
เข้าใจมันอึ้ง
ก่อนออกก็ก่อนจะถึงแล้วตอนที่คิวเห็นแม่แถวๆนั้นอะ
เออเออ
ที่กำลังจะออกไปแล้วอะ เขาก็โบกมือให้น่าจะให้เราแหละมโนไว้กัน มันแบบโบกให้เรา ทำอะไรไม่ถูกอะ
จำเพลงนั้นไม่ได้จำเพลงนั้นได้เลย
จำได้ทุกช็อตเลยเดิน
คิวก็เห็นเขาบอกให้คิวค่ะ
มามาถึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชิญนั้นคือแบบคิวคิดว่าอะไรวะ ไม่รู้ดิมันแบบไม่อยากให้ไปอ่ะ
อืม
ก็อยากให้ออกอ่ะ
อืมเข้าใจแหละ
คืออย่างนี้มันยังเห็นกันตลอดแล้วแบบยิ่งมันยิ่งเครียดๆตั้งแต่ประกาศผลเข้าใจปะคือเราเข้าใจความรู้สึกมันเพราะเราอยู่กับมันตอนประกาศผลนะแกอยู่ปะเอ้ยกูไม่อยู่ที่
อยู่ค่ะ
หมวยคิวพวกเราที่นั่งกันอยู่ก่อนประกาศอะแล้วที่มันบอกว่าเออถ้าคิวได้แล้วอะไรเงี้ยคือเราเห็นว่ามันอะเครียดขนาดไหนถ้าสมมติว่าแบบ คนใดคนหนึ่งเข้าแล้วคนใดคนหนึ่งไม่ไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตอนที่แบบหมวยนี่โหแบบ ทำไงวะอะไรเงี้ย
แล้วคือแบบพอพอถึงพอประกาศจริงแบบ
อืม
คิวทำอะไรไม่ถูกเลยคิวยืนนิ่งเลยแล้วคือแบบ
อืม
ทุกคนก็เข้าไปใช่ป่ะคิวก็ยืนอยู่ข้างนอกเว้ย
ทำไงดีวะเราทำยังไงดีวะ
ทำอะไรไม่ได้อะอารมณ์เนาะอารมณ์แบบ
แล้วคือแบบ จะลงไปนั่งต้องตั้งแต่อยู่บนเวทีแล้วจริงๆลงไปนั่งแบบ
หมดแรงวะ
สุดอะ
ก็นั่นแหละก็คิดซะว่าเขาก็ออกไปทำอะไรก่อนเราไป สังคมก่อนเราไป
คือตอนนั้นนะที่ประกาศอะยังพูดกันอยู่เลยว่าใครทรมานกว่ากันคนที่อยู่หรือคนที่คนที่ออกแล้วว่าคนที่อยู่ทรมานกว่าคนที่ออกไปอีกนะคนที่ออกไปยังเห็น
อะไรที่แบบเจออะไรก่อนเราก็ ยังเห็น
ยังเห็นแต่เราอะไม่ได้เห็นเขาเลยนะเว้ย ใช่ป่ะล่ะเออ
เราจะไม่รู้ คือเราก็ว่า
คือเขายังแบบดูเราได้เห็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ คือเราคิดถึงเขาเราก็เราก็เราก็บอก
คือแบบ
ไม่ได้แล้ว
แล้วตอนอยู่ข้างนอกคิดว่าเจอทุกวันใช่ป่ะแบบนี้ไม่เจอมาสองอาทิตย์แล้ว
ใช่ใช่
เออ
เรายังบอกเลยว่าถ้าเรามีแฟนเรายังแบบโอ้โหก็เครียดอะคือมันแบบ มันมีความสุขนะอยู่ในเนี้ยแต่มันก็ยังแบบมันจะมีแบบห่วงอะ อืมแล้วยิ่งแบบถ้าเจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเคยแบบอยู่ด้วยกันอะ ฮะ อยู่ดีก็เงียบ
เอองงเออ
อันนี้ก็กลัวถ้าออกไปอะ เชียวกลัวตอนออกไปปะ
กลัว
กลัวโลกมันเปลี่ยน
กลัวไม่เหมือนเดิมนะ
ดูหน้ามันก็รู้ละ
กลัวไม่เหมือนเดิมนะ
ดูหน้ามันก็รู้ละ
เข้าใจ
แต่ของคิวอะน่าจะอย่างแต่อีปุ้น น่าจะไม่รอดวะของปุ้น
ไม่เราไม่เราเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดเราไม่ซีเรียสหรอกว่าแบบคือ นึกออกมาถามว่าแบบว่าจะถาม ว่าแบบ แบบประมาณว่าแบบ จะแบบ
อืมอืม
เอาเวมาเป็นแฟนอะไรประมาณเนี้ยคือถามประมาณนี้เลยนะ ก็บอกว่าแบบ คือเราก็ดูเราใช้คำว่าเราก็ดูเพราะน้องเขาน่ารัก
อืม
เออเราเรารู้สึกดีกับน้องเขามากที่สุดในบ้านตอนนั้นนะ
อืม
คือคือตอนนี้มันคือมันมันก็ใช่ตอนนั้นตอนนี้ก็คือรู้สึกดีที่สุดแต่ว่าหมายถึงแบบ จะให้มาแบบว่าเป็นแฟนกันมันก็คงไม่ใช่ป่ะคือมันยังไม่ถึงเวลาหรืออะไรเงี้ยมันอยู่ในบ้านอ่ะ
<laughs> ก็ที่เราพูดกันอ่ะ
เออก็แบบมันมันยังไม่ใช่เวลาเราก็รู้สึกแบบหรือแบบเราอยากรู้จักกันเป็นนานๆสมมุติว่าถ้าถ้าสมมุติว่าอยู่กันถึงวีคสุดท้ายจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ได้รู้จักกันตั้งสามเดือนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกอะไรกันมากขึ้นเรารู้สึกดีรู้อาจจะได้รู้ว่าเขาใช่
มันไม่ใช่เวลา สามเดือนทุกวันอ่ะแบบ
หรือเขาไม่ใช่เราก็จะได้รู้แล้วแบบเราเห็นทั้งแบบตื่นนอนกินบูทุกอย่าง
เออ เห็น ตอนนี้มันเห็นตลอดเวลาเกินไปบางทีอาจจะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าจะเอาแบบถ้าจะคบใครสักคนจริงๆแล้วคบจริงจังอ่ะ ถ้าเรารู้เขาทั้งหมดมันก็ดีเราจะได้ไม่ต้องมารู้ทีหลังถูกปะ
อืม
เออก็ให้มันรู้ไป ก็ก็ดีแล้วไม่ต้องให้แบบมันมีมุมส่วนตัวมาเพราะสุดท้ายถ้าสมมติคบกันไปจริงๆสมมติแต่งงานกันขึ้นมาจริงๆมันก็ต้องอยู่ด้วยกันในทุกๆกริยาบถอยู่แล้วถูกป่ะเออมันก็ก็มองเป็นแค่อย่างนั้นไปแต่ว่า
มุม
ก็แค่ดูแต่ก็ยังไม่รู้ยังตัดสินใจไม่ได้แต่ถามว่ารู้สึกดีที่สุด ก็ใช่รู้สึกดี แต่ออกไปก็ถ้าอะไรจะเกิดก็เกิดถ้ามันอย่างน้อยก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
เขาอาจจะไม่อยากเป็นพี่น้อง
อย่างน้อยเป็นเพื่อนกันได้คือ
บอกว่าไม่ครบแล้วอีปุ่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อีพี่คนนี้ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่หรอกเราเราว่าเวเขามีเหตุผลเดี๋ยวเขาก็โต
แล้วว่าจริงเวยมันเข้าใจเว้ยแต่แค่วันนั้นนะมันเครียดหลายเรื่องแค่นั้นแหละ
อืม
มันรู้
นั่นแหละ ครับเบลเบลไป
คิดถึงพวกมันอะ
แต่ก็ยังไม่อยากซีเรียสเพราะสมมติถ้าสมมติสมมติออกไปจริงเนี่ย มันได้ทำงานด้วยกันก็อาจจะสนิทกันมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าสมมติแบบออกไปสนิทกันมากขึ้นจนมันกลายเป็น
เพื่อน
พี่น้องกันไปเป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนสนิทกันก็ดีก็ได้หมดคือเราไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วจะเกิดก็เกิดวันหนึ่งเวอาจจะมีแฟนที่ดีมากวันหนึ่งเราอาจจะมีแฟนที่ดีมาก มาแชร์กันแบบเฮ้ยแกแฟนเราก็ก็ยังน่ารักใช่ไหมมันเป็นอะไรที่แบบ อะไรก็เกิดขึ้นได้ วันหนึ่งเราจะแบบเอม ยืมตังค์สองแสน <laughs> ไม่ใช่
อ๋อใช่ เรื่องเงินห้ามคุย
อย่างนี้ก็ประมาณนั้น
นี่ก็นั่งหน้าเครียดอีกเป็นไรเนี่ย
โอ
โอ้
้
ยโถพระคุณ
ยิ่งร้องเพลงนี้มาแล้วคุณเออ
เฮ้ยคือเพลงเนี้ยมันแบบ สุดๆจริงอะ
ใช่เอาไว้ถึงนะเว้ยวี
ก็ร้องให้เขาไปเลย
เอาถึงนะเว้ยวีสุดยอด
ต้องร้องไห้อยู่แล้ว
ทำไมคิวมันดูเป็นคนรักแฟนเหรอวะคน
คิวเป็น ผู้ชายที่
คือเราอะเราจะ
ยอมรับพูดตรงๆเราอิจฉาเว้ยเราอิจฉาคนแบบเนี้ย
เออ เราอะมีสมมติว่าแฟนแฟนเราอะคือสมมติโอเคคบกันรู้ว่ารักกันอะแต่ว่าเขาจะไม่แสดงออกอะ คือมันจะมีพวกที่แสดงออกแสดงออกกับแบบ ทำเป็นไม่สนใจคือแฟนเราจะเป็นแบบทำเป็นไม่สนใจเออแต่คบกันก็ก็รู้ว่ารักอะแต่ว่าไอเนี้ยมันจะเป็น feel แบบ คือทำให้รู้นะว่ารักแต่ไม่ได้เยอะอะเข้าใจปะคือทำให้รู้ว่าแบบ เออว่าเออเป็นผู้ชายแบบน่ารักนะเว้ยจริงอะเออ
ใช่ น่ารักคิวน่ารัก
คือแบบมันจะไม่ใช่แบบ ทำโอเวอร์ว่ารักแต่พอลับหลังแม่งแบบพี่พี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผู้ชายที่แบบอยู่กับแฟนแล้วโอ๊ยรักรักรักแต่พอลับหลังแบบ
โอ้ย
เออเอออะไรอะไรแบบว่า feel
ป้าเนี่ยนะปล่อยมันนอนอะไรอย่างเงี้ยบีบีเยอะ
กัดจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะแต่ถ้าเราเล่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
โฆษณาอะไร ยังไม่รู้เลยเออพี่โฆษณาเซเว่นไหมง่ายดี
คิวมัน คิวมันดูแบบเออจริงใจอ่ะดูแบบ คนดี
ใช่
โฆษณาบ้านแมกโนเลียดิพี่นะ